สวัสดีค่ะเด็กๆ ในคาบเรียนวิชาภาษาไทยวันนี้ เรายังอยู่ในเนื้อหามาตราตัวสะกดแม่เกิล แม่เกิลมีวอแหวนสะกด ก่อนอื่นเด็กๆมาทบทวนมาตราตัวสะกดกับคุณครูก่อนนะคะ มาตราตัวสะกดมีแปดมาตราคือ แม่กก มีกอไก่สะกด แม่กด มีดอเด็กสะกด แม่กง มีงองูสะกด แม่กล มีนอหนูสะกด แม่กบ มีบอใบไม้สะกด แม่กม มีมอม้าสะกด แม่เกย มียอยักษ์สะกด และแม่เกิว มีวอแหวนสะกด วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทบทวนคำที่มีตัวสะกดคือ วอแหวน อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกิว แต่เราจะมาดูว่าคำแต่ละคำที่มีตัวสะกดเป็นวอแหวนสะกด มีพยัญชนะต้นคือตัวอะไร เดี๋ยวเด็กๆไปโยงเส้นหาพยัญชนะต้นช่วยคุณครูนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูคำศัพท์กันก่อนค่ะเด็กๆ ฝึกอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ แถว ถอแอวอแถว เอว อเอวอเอว แจว จอแอวอแจว แวว วอแอวอแวว เหว หอเอวอเหว เลว ลอเอวอเลว แนว นอแอวอแนว แมว มอแอวอแมว งานเด็กๆแบบฝึกหัดวันนี้จะหาพยัญชนะต้นจากคำที่เราฝึกอ่านเมื่อกี้นะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดลงในสมุดวิชาภาษาไทยของเราค่ะ เรามาดูสิคะว่าแต่ละคำพยัญชนะต้นของแต่ละคำคือตัวอะไรกันบ้าง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย คำว่าเอว พยัญชนะต้นข้อนี้คือตัวออ่าง เหมือนตัวอย่างคำว่าแถว พยัญชนะต้นคือตัวถอถุง เด็กๆก็โยงไปหาพยัญชนะต้นนะคะ เอว พยัญชนะต้นคือตัวออ่างค่ะ คำว่าแจว พยัญชนะต้นคำนี้คือตัวจอจานนั่นเอง คำว่าแวว พยัญชนะต้นคือตัววอแหวนค่ะ เด็กๆโยงเส้นไปหาพยัญชนะต้นเองได้เลยนะคะ คำว่าเหว มีพยัญชนะต้นคือตัวหอหีบค่ะ คำว่าเลว พยัญชนะต้นข้อนี้คือ ลอลิงนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำว่าแนว มีพยัญชนะต้นคือตัวนอหนูค่ะ และคำสุดท้าย คำว่าแมว ก็มีมอม้าเป็นพยัญชนะต้นค่ะ งานเด็กๆง่ายดีไหมคะ ให้เด็กๆไปโยงเส้นหาพยัญชนะต้นกันนะคะ เขียนสวยๆด้วยค่ะ เว้นบรรทัด เว้นช่องให้สวยงาม ส่วนคาบเรียนรายวิชาภาษาไทยวันนี้ ขอบคุณเด็กๆมากเลยนะคะ ดูคลิปของคุณครูจนจบในคาบเรียนแล้ว ให้เด็กๆกลับไปทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ สำหรับคาบเรียนวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคาบต่อไปนะคะเด็กๆ